สำหรับเมนูอาหารจานนี้ครับ เป็นเมนูปิ้งย่างนะครับ คงถูกอกถูกใจสำหรับท่านที่คอปิ้งย่างนะครับ โดยเฉพาะวันนี้มาเต็มๆกับน้ำปลาร้ากลิ่นปลาร้าแบบนัวๆนะครับ หมูติดมันหรือว่า ขอเรียกว่าหมูสองชั้นไปแล้วกันนะครับ อยู่ในชามนะครับผมวันนี้เราจะหมักนะครับ เราจะหมักก่อนนะครับ เราจะโรยด้วยผงหมักย่างนะครับ ผงสำหรับหมักย่างนะครับ ลงไปในหมูสองชั้นของเรานะครับ เราจะใช้น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับ ลงไปหมักด้วยกันกับหมูสองชั้นของเรานะครับ ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะครับ ปลาร้าปรุงรสนะครับ สำหรับท่านที่ชอบรสชาติของปลาร้านะครับ เราจะหมักหมู ขาวหมูก่อนนะครับ ขออภัยครับใช้มือครับ ลงทุนเลยวันนี้ครับผมเอามือขยำเลยนะครับ หมูสองชั้นของเราหมักด้วยผงสำหรับ ย่างแล้วก็มีน้ำปลาร้าปรุงรสลงไปแล้วนะครับ เราจะเคล้านะครับ ขยำขยำ ให้ผงหมักย่างกับน้ำปลาร้าปรุงรสเข้ากับหมูสองชั้นของเรา หรือว่า หมูติดมันนะครับ แต่คลื่น มุกดาหารขอเรียกว่า หมูสองชั้นกันแล้วกันวันนี้นะครับผม เสร็จแล้วครับเราจะหมักทิ้งไว้นะครับ ช่วงรอหมูที่หมักไว้นะครับ มาทำน้ำจิ้มกันดีกว่าวันนี้ครับ น้ำจิ้มของเรามีพริกสดสับนะครับ หอมแดงสับลงไปครับ ใบมะกรูดสับนะครับ เติมน้ำมะนาวคั้นนะครับให้ความเปรี้ยวกับน้ำจิ้มของเราวันนี้นะครับน้ำมะนาวคั้นนะครับ เมนูวันนี้ครับผมน้ำปลาร้ามาทั้งทีนะครับน้ำปลาร้าปรุงรสมาทั้งทีมาซะให้เต็มรายการไปเลยนะครับมาให้เต็มเมนูมาเต็มรายการเลยนะครับ จะใช้น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับผมลงไปในถ้วยน้ำจิ้มนะครับ โดยใช้น้ำปลาร้าปรุงรสนะครับเติมลงไปครับ เราจะคนน้ำจิ้มของเรานะครับ พริกสดสับนะครับหอมแดงสับนะครับใบมะกรูดสับสุดท้ายนะครับผมน้ำปลาร้าปรุงรสลงไปแล้วนะครับน้ำจิ้มของเราวันนี้นะครับผม ให้น้ำปลาร้า เต็มที่กับรายการวันนี้เลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ชิมดูหน่อยไหมเนาะแตะดูก่อนครับผมแตะดูก่อน รสชาติได้ที่ครับผมเปรี้ยวสะใจแซ่บนะครับนัวน้ำปลาร้าที่สุดสำหรับเมนูนี้นะครับ น้ำจิ้มของเรานะครับ
ส่วนประกอบต่างๆครับผมของเมนูวันนี้เราเตรียมพร้อมแล้วนะครับโดยเฉพาะ หมูที่เราหมักไว้ครับผมหมู2ชั้นนะครับ หมักน้ำปลาร้าแล้วก็ผงหมักย่างแล้วครับผมสำหรับหมู2ชั้นหรือหมูติดมันนะครับหมักพร้อมแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับผม
ถ้าท่านสะดวกนะครับใช้เตาถ่านก็ได้นะครับในการย่างนะครับจะให้ความหอมเพียงหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้เพื่อความสะดวกของคลื่นมุกดาหารนะครับผมใช้กระทะย่างดีกว่านะครับ น้ำหมูที่เราหมักไว้ครับผม ลงย่างเลยนะครับ2 ชิ้นเลยครับวันนี้ กลิ่นหอมมาแล้วครับผมหอมกลิ่นปลาร้าที่หมักไว้นะครับ หมูของเราเริ่มจะสุกแล้วนะครับสีสวยนะครับ สุกแล้วครับสุกได้ที่แล้วนะครับ จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เย็นก่อนนะครับสะดวกในการหั่นนะครับ เย็นแล้วเรานำมาหั่นนะครับสไลด์บางๆครับผม ชิมดูกันหน่อยไหมครับ หมูย่างของเราหั่นเสร็จแล้วนะครับ ชิมคาเขียงเลยพี่น้อง กับน้ำจิ้มของเรานะครับ
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ น้ำจิ้มแซ่บมากครับผม สำหรับหมูย่าง น้ำปลาร้าปรุงรสของเรานะครับผม อร่อยครับอร่อยรสชาตินัวนัวปลาร้าจริงๆวันนี้ครับผมนัวมากนะครับอร่อยมากสำหรับ หมูสองชั้น ย่างน้ำปลาร้านะครับผมเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ จัดจานกันดีกว่าเนาะเรามาจัด จานกันแล้วครับ มีแตงนะครับแตงกวาสำหรับเครื่องเคียงนะครับวันนี้กินกับ หมูย่างน้ำปลาร้าของเรานะครับ หมูย่างของเราลงเสิร์ฟเลยครับ โรยด้วยหอมทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้นะครับ หอมทอดนะครับ ใบมะกรูดสับนะครับโรยอีกครั้งหนึ่งนะครับบนหมูย่างของเรานะครับ อย่าลืมนะครับน้ำจิ้มของเรานะครับ น้ำจิ้มน้ำปลาร้าปรุงรสนะครับแซ่บๆนะครับเสิร์ฟพร้อมเลยครับ เมนูนี้คือ หมูสองชั้น ย่างน้ำปลาร้านะครับเป็นว่าเสร็จพร้อมรับประทานแล้วนะครับผม
ซึ่งเป็นอาหารประเภทปิ้งย่างนะครับปิ้งย่างหมักแล้วก็เอามาย่างมาปิ้ง คงถูกคอถูกใจสำหรับท่านที่ชอบปิ้งย่างนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับผม มาเต็มๆกับน้ำปลาร้าปรุงรสนะครับ แม้กระทั่งหมักในหมู แล้วก็น้ำจิ้ม ก็ยังมีน้ำปลาร้าปรุงรสมีส่วนผสมอยู่ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ชอบรสชาติของน้ำปลาร้าและกลิ่นปลาร้านะครับสำหรับท่านที่ไม่ทานก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดท่านไหนนะครับผมชอบก็ได้เลยครับผมเมนูนี้ มันหอมนัวกลิ่นปลาร้าจริงๆนะครับสำหรับ หมูสองชั้นย่างน้ำปลาร้าหรือว่าเนื้อหมูติดมันนะครับแต่คลื่นมุกดาหารเรียกว่าหมูสองชั้นนะครับผมมีเนื้อแล้วก็มันนะครับหนังนะครับเป็น2ชั้นแต่ถ้า3ชั้นก็คงจะมีแทรกอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่วันนี้ เอามาเป็นหมู2ชั้นนะครับหมักแล้วก็ย่างด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสหอมๆนัวๆนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เป็นที่ถูกอกถูกใจรสชาติแบบไทยๆบ้านๆนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับผม ถ้าชอบเมนูนี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะขอรับ สำหรับวันนี้ครับผมมามามาพี่น้องมา มากินด้วยกันนะครับสำหรับเมนูปิ้งย่างวันนี้นะครับ หมูสองชั้นย่างน้ำปลาร้าเป็นว่า พร้อมรับประทานแล้วนะครับผม มาเลยนะครับมาเลยมาเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงจะลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเจอกันคราวหน้านะครับจะเป็นอะไรนั้น ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในนาม คลื่น มุกดาหารนะครับ ต้องลาไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ ขอกล่าวว่า สวัสดีครับ